ต้องเรียกเสี่ยแล้วมั้งใส่ทองมาเส้นเบ้อเร่อเลยเนี่ย
ไม่เสีย ไม่เสียครับไม่เสียป้ายยากันเองนั่นแหละว่าง่ายๆ
อ่ะไอ้กระยากันเอง
อ่าปกติรุ่นเนี้ยเวลาใส่กล่องใส่อะไรมันจะสั่นแต่เวลาใส่ เอส ซี ศูนย์ ห้า เนี่ยมันจะรู้สึก balance มันดีแฮนด์มันไม่ค่อยส่ายเว้ยเวลาขึ้นลงหลุมลูกระนาดอะไรพวกเนี้ยครับสัมผัสมันดี
อ่าอ่า เสียที่ทองนะคะวันนี้มาเจอกับแอดมินเมย์อีกแล้ววันนี้บอกเลยว่ามาแบบดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะคะเพราะว่าเรามาคุยในเรื่องของยาง เอส ซี ศูนย์ ห้า ในไซส์น้องเล็กนะคะจะบอกว่าน้องเล็กก็ไม่เล็กนะคะนั่นก็คือรถ ADV หนึ่งหกศูนย์ นั่นเองบอกเลยว่าผู้ใช้จริงคนนี้ใช้มามากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน โลเออเดี๋ยวไปคุยกับเขากันค่ะว่าเขาเป็นใครไป อ่ะสวัสดีฮะโอ้โห
สวัสดีครับ
ต้องเรียกเสี่ยแล้วมั้งใส่ทองมาเส้นเบ้อเร่อเลยเนี่ย
ไม่เสีย ไม่เสียครับไม่เสีย
แนะนำตัวหน่อยค่ะเป็นใครฮะ
อ่าสวัสดีครับผมแทนครับแอดมินแทนของ Honda ADV หนึ่งหกศูนย์ ครับ
นี่บอกว่าเป็นแอดมินกลุ่มหนึ่งหกศูนย์นั่นหมายความว่ารถที่คุณเอามาโชว์นะวันนี้คือรุ่น
ก็จะเป็น Honda ADV หนึ่งหกศูนย์ ครับตัว สองพันยี่สิบสามตัวล่าสุดเลย
สองพันยี่สิบสามอืมตัวนี้ใส่ยาง
ใช่ครับ
CST ด้วยพี่แทน
ใช่ครับ
เป็นรุ่นอะไรคะ
เป็น เอส ซี ศูนย์ ห้า ครับอันนี้ใช้มาร่วมๆ หมื่นห้า หมื่นหก แล้ว ก็อย่างที่เห็นครับสภาพยางยังเนื้อยังเยอะอยู่เลย
เนื้อยังเยอะ เพราะว่าตอนแรกแอบถามพี่แทนไปแล้วว่าแบบเป็นยังไง feeling แต่ตอนนี้อยู่หน้ากล้องเราอาจจะต้องเอามาพูดหน้ากล้องกันแล้วพี่แทน
ก็จริงๆแล้วอะครับคร่าวๆอะผมจะเป็นคนที่ติดขี้เหนียวนิดนึงเวลาเวลาซื้อของอะไรเนี่ยผมจะมองว่าเราใช้จริงไหมมันปลอดภัยจริงหรือเปล่า
ที่ อือฮึ อือฮึ
คือผมจะเป็นสายแบกแบกแฟนแบกลูกไปเที่ยวนู่นนี่นั่นกันก็เลยจะต้องมั่นใจว่ายางที่เราใช้เนี่ยมันโอเคจริงหรือเปล่าตอนแรกก็ชั่งใจกับแบรนด์ของ CST เพราะว่าเราเพิ่งจะมาเจอแบรนด์นี้เพื่อนที่ใช้แอดมินด้วยกันป้ายยากันเองนั่นแหละว่าง่ายๆ
อ่ะ อ่ะไอ้กระยากันเองอะ
อ่าเราก็ไปลองขับของเขาเอ๊ะมันก็โอเคนี่หว่า CST เนี่ยข้อดีก็คือหลักๆเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเรื่องประกันของยาง
อ่ะใช่
ก็เลยลองดูพอลองเปิดใจดูก็สัมผัสแรกที่ใช้ช่วงแรกๆก็เหมือนจะไม่ได้เห็นต่างอะไรกับทั่วไปก่อน
อืม
แต่สัมผัสอ่ะมันดีคือมันมีความรู้สึกเออมันนุ่มเนาะแล้วก็ balance สมดุลของรถมันดีขึ้นพอใช้ไปใช้มาเข้าช่วงหน้าฝนแล้วอันนี้จะเป็นช่วง peak การรีดน้ำเนี่ยถามว่ามันรีดดีไหมดีดีในระดับหนึ่งเลยตรงที่ว่าอย่างเราติดกันดีดหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยครับมันจะไม่ตีเข้าเครื่องจริงแต่ว่ามันจะออกข้าง
อืมอืมอืม อืม
โดยส่วนตัวเนี่ยตรงเนี้ยโอเคเพราะว่าคนที่เขานั่งซ้อนท้ายเขาจะไม่ค่อยบ่นปกติรุ่นเนี้ยเวลาใส่กล่องใส่อะไรมันจะสั่นแต่เวลาใส่ เอส ซี ศูนย์ ห้า เนี่ยมันจะรู้สึก balance มันดีแฮนด์มันไม่ค่อยส่ายเว้ยเวลาขึ้นลงหลุมลูกระนาดอะไรพวกเนี้ยครับสัมผัสมันดีคือถ้ายางไม่ดีสิ่งหนึ่งที่เจอก็คือเวลาลงมันจะดิ้น
อ่าอ่า อ่า
แต่ เอส ซี ศูนย์ ห้า นี่ข้อดีคือเวลาลงแล้วนุ่ม
อ่ายังอยู่ยังเอาอยู่อืม
สัมผัสมันยังเอาอยู่ โดยส่วนตัวผมก็ลองเปิดใจพอลองเปิดใจปุ๊บใช้แล้วมันก็โอเคจนเนี้ยเข้า หมื่นหก หนึ่งหมื่นหกพัน โลแล้ว ก็ยังมีความรู้สึกแหมพอมีรุ่นใหม่ออกมายัง
ยังได้อยู่แล้วอ่า
อยากเปลี่ยนแล้วแต่ว่าเอาสัก สองหมื่น กว่าๆหน่อยละกัน เพราะว่ายังใช้ยางไม่คุ้มเลยอะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะพี่แทนคิดว่าน่าจะได้กี่กิโลดีกว่า
ส่วนตัวตอนนี้มันยังไม่เคยปะ
ไม่เคยปะ
ยังไม่เคยรั่วโดนโดนอะไรก็ยังไม่มีปัญหาอะไรก็แหมถ้ามันได้สัก
อ่า อ่า
สองหมื่น นิดๆ สองหมื่นสองพัน
อ่า
คุ้มละ
อ่า
คุ้มกับราคาเฮ้ยถัวเฉลี่ยต่อโลก็คุ้ม
อืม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 
ก็ถือว่าคุ้มผมผมตีกลมๆว่าสัก สองหมื่น นิดๆผมก็โอเค
อืมอืม
ด้วยความที่รถเราใช้งานจริงๆ
อือหือ
ไม่ได้แต่งอย่างแต่งแล้วเอามาโชว์
โชว์อย่างเดียว
ไม่ใช่ครับรถคือใช้งานแล้วลุยจริงๆยางมันก็ตอบสนองส่วนหนึ่งการดูแลรักษารถก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มันจะต้องมาคู่กัน
อืม อ่ะไหนพูดถึงถนนดำนิดนึง
ก็
อ่าฮะ
ถามว่าระยะของการเบรกหรืออะไรพวกนี้ผมยังไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเป็นคนขับรถแล้วคาดคะเนอะไรอยู่แล้วก่อนก่อนเราจะเริ่มเบรกตัวเนี้ยเวลาเบรกมันจะมีความรู้สึกมันหนึบหนึบกับถนนเพราะว่าตัวยาง
อือหือ อ่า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  อืม
เอส ซี ศูนย์ ห้า ผมว่ามันดูดถนนดี
อือหือ
ถ้าถามว่ากับทางดำเทโค้งอาจจะไม่ได้โค้งเร็วหรืออะไรเหมือนกึ่งสปอร์ตแต่มันมีความรู้สึกเวลาเข้าโค้งจริงเนี่ยมันมีความมั่นใจอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
อ่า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 
performance ของยางอ่ะมันสูงอยู่แล้ว
อืมต้องถามพี่แทนว่าใช้จริงมีเสียงไหมหอนไหม
อื มส่วนตัวโดยรถผมเนี่ยหนึ่งก็คือมันก็จะมีเรื่องของเสียงชุดข้างเสียงท่อนิดนึงที่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันอาจจะดังกว่าเสียงยาง
อ่าอ่าอ่า ดังกว่าจนไม่ได้ยินหรือหรืออาจจะไม่มีอันนี้ก็ยังไม่รู้
ใช่ ใช่ครับเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนใส่กล้องติดหมวกเนอะบางทีเวลาเราถ่ายคลิปเดินทางหรือเราลงเราตัดเป็นช็อตช็อตก็สังเกตดูไม่ได้ยินเสียงยางนะ
อ่า ที่ถามที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าก่อนที่จะแบบมาคุยกันหน้าไมค์เนี่ยพี่แทนแอบกระซิบมาว่าเดี๋ยวหมดคู่นี้ปุ๊บอยากไปลองใช้สปอร์ตอาจจะต้องแบบใครที่อยากจะรู้ความแตกต่างนะก็เตรียมติดตามติดตามพี่แทน
รอดูรอดูรอบหน้าได้ใช่ไหม
รอบหน้ารอบหน้าได้รอบหน้าได้
อ่าต้องต้องต้องมีต้องมีมาอีกรอบเผื่อรีวิวตัวเอสซี
เผื่อไง
ศูนย์ หนึ่ง ใช่ไหม
เผื่อไงแต่ต้องบอกก่อนนะเปิดก่อนนะว่าพี่แทนเป็นสายลุยแต่ถ้าลอง test สปอร์ตเดี๋ยวก็จะรู้ว่ามัน feel ต่างกันแบบไหนเออหรือใครเนาะใครที่แบบมีข้อสงสัยอยากถามพี่แทนเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะหรือว่าไปถามพี่แทนในกลุ่มได้ไหม
ได้ครับยินดีครับ
อาจจะไม่ต้องถามเป็นพี่แทนหรอกใช้แบบถามคนในกลุ่มตั้งโค้ดได้ไหม
ได้ครับตั้งโพสต์ถามได้เลย
อ่า น่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนมาช่วยกันตอบหรือจะเป็นไหมที่ต้องเป็นเรื่องยางขอเรื่องของเซ็ตรถได้ไหม
เรื่องอื่นก็ได้
สีเสือ
ได้ครับ
โชคเชิก
ได้ครับ
โอ้ชิวเชลเปลี่ยนยี่ห้อไหนอะไรยังไง
ทุก ทุกวันนี้ก็ยังมีคนถามเรื่องโช้คไม่หยุดเหมือนกันครับเพราะว่าบางคนเวลาจะเปลี่ยนยางเขาบอกว่าบางทีเปลี่ยนยางแล้วไม่เซ็ตโช้คก็ได้ไหมก็ถามว่ามันก็ได้ครับแต่ว่ามันก็แค่ไม่เต็มที่ของ performance ที่มันจะได้รับ
อ่ ฉะนั้นไม่จำเป็นนะคะที่เข้ามาในกลุ่มแล้วจะต้องมานั่งถามแต่เรื่องยางนะคะ แค่คุณอยากรู้คุณสงสัย คิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในกลุ่มก็น่าจะแบบช่วยกันแหละ
ยินดีครับ
ครอบครัวบอกเลยว่าบ้านนี้เขาอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆอ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แทนนะคะกับอนุโมทนาขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม
ที่สละเวลาอันมีค่าของคุณพี่มานั่งคุยกัน
ยินดีครับ ยินดีครับ
อย่างที่บอกค่ะ ใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ได้หรืออยากให้มาเจอพี่แทนอีกเมื่อไหร่ก็คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวแอบแท็กพี่แทนมาก็ได้ ถ้ากลัวว่าโพสในกลุ่มไม่เห็น
อ่ะได้ครับ
พี่แทนมาตอบหน่อย พี่แทนมาตอบหน่อย หรือว่าใครเป็น เอฟ ซี พี่แทนนะ คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ ก็ถ้าอยากติดตามข่าวสารดีๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง CST MOTO Thailand นะ หรือว่าที่รายการ CST Talk นั่นเองสำหรับรีวิวนะ ขอบคุณมากนะพี่แทน
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณมากนะคะวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะโชคดีค่ะทุกคนค่ะ มินิเออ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 มาจ้า
สวัสดีครับ